อ๋ออยู่ที่เมืองฮอลสตัตครับผม อากาศเย็นกำลังดีเลย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่ viewpoint กัน นี่เราเดินผ่านโบสถ์นะฮะ โบสถ์ศาสนาคริสต์ ขออนุญาตแทรกนิดนึงครับ viewpoint ของเมืองฮอลสตัตเนี่ยก็คือวิวที่ทุกคนจะต้องไปถ่ายครับผม ก็คือมุมเมืองแล้วก็มีโบสถ์แหลมขึ้นสูงงี้นะฮะ การจัดเมืองของเขาเนี่ยสวยแล้วก็ลงตัวมากๆ โบสถ์ก็คือโบสถ์ที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นี้เองนะครับผม นี่คือเมืองฮอลสตัตเป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยต้องไปถ่าย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเมืองเนี้ยสวยแล้วก็มีหลายมุมให้ถ่ายรูปมากๆเลยครับ อากาศกำลังดีเลย อ่ะ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ครับ แสงใกล้หมดแล้ว โอเคครับสวัสดีเจอคนไทยครับผมทักทายสวัสดีครับ เรามาถึงที่ viewpoint ตรงนี้ คือหมู่บ้านฮอลสตัตเนี่ยถ่ายกลับไปเนี่ยต้องเห็น ตัวเนี่ยหลังเนี่ยตัวเนี้ยยอดของโบสถ์ยอดของวิหารโบสถ์เงี้ยถึงจะเป็น signature ครับผม ไปเราถึง ตัวแม่น้ำของ ตัวริมแม่น้ำของฮอลสตัตละ คือที่นี่จะมีเป็ดมีห่านแล้วก็มีหงส์นะ ตัวใหญ่น้ำใสมาก น้ำใสมาก ตรงนี้คืออากาศโคตรดีอ่ะ อากาศโคตรดี ยังไม่ถึงนะคือตรงนู้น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  ตรงกำแพงนู้นเพราะว่าถ่ายกลับมาต้องเห็นยอดโบสถ์เนี่ยเป็นยอดเด่น นะครับเป็นยอดที่แบบจุดเด่นของหมู่บ้านฮอลสตัตเลยมองกลับไปก็สวยมากเนอะโบสถ์เห็นพระจันทร์แล้วก็เห็นภูเขาที่มีหิมะคลุมอยู่ตรงนู้นนู่นไกลๆนู้นเลยนะจะเห็นว่าใครไปสร้างปราสาทเล็กๆอยู่ไม่รู้นะลักษณะปราสาทขาวอ่ะอยู่ฝั่งนู้นเลย น่าเป็นชาวบ้านท้องถิ่นนะที่เขา ขนทุกอย่างไปสร้างฝั่งนู้นแบบสงบมากเลยมีอยู่แค่สองหลังเอง โอเคฮะเดินไปต่อ เป็นลักษณะหมู่บ้านริมเขานะ โดนภูเขาล้อมล้อม บรรยากาศโคตรสวย เหนื่อยไหมได้ขึ้นเขา หนาวใช่ยิ่งสูงลมยิ่งแรง ว้าว viewpoint viewpoint คือมานอนคืนนึงนะฮะ แล้วกว่าจะถึง มันก็ใช้เวลานะชั่วโมงกว่าจากซาบุก แล้วก็หมู่บ้านทาง เอ่อ ต่างประเทศเนี่ย คุณจะไม่สามารถเอารถเข้าไปได้นะ คุณจะมีที่จอดรถแยกจากหมู่บ้านแล้วก็ มีรถของโรงแรมมาส่งนะฮะ คุณจะไม่สามารถเอารถที่เป็น private ส่วนตัวเนี่ย เข้ามาได้ ทุกอย่างต้องใช้เวลาฮะ คนตรึม พอผมเห็นวิวตรงนี้ครั้งแรกนะครับ ผมแบบไม่สงสัยเลยว่าทำไมทุกคนจะต้องเดินมาที่ viewpoint นะฮะ แล้วก็ถ่ายรูปกับเมืองฮอลสตัตครับ ที่นี่สวยมากจริงทั้งธรรมชาติที่ลงตัวแล้วก็สิ่งก่อสร้างครับ โอเค นี่นะฮะ เป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปเยอะมากเนี่ย เราจะเห็นวิหารโบสถ์ยอดวิหารโบสถ์เป็นจุดเด่นเลย ก็แม่น้ำแล้วก็ภูเขาทิวเขา สวยมาก โคตรสวย ไม่ว่าจะเป็นมุมแบบสูงหน่อยหรือต่ำหน่อยนะ ได้หมดเลย เขากับหมู่บ้าน เวลาที่ผู้คนท่องเที่ยวเลือกที่จะมาถ่ายครับผมก็จะประมาณเย็นๆครับผม มีแสงอาทิตย์อ่อนๆ หรือว่าชมพูหรือม่วงก็ว่ากันไป แล้วก็มีแสงที่เมือง เป็นวิวที่ต้องมาถ่ายจริงๆครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ คนที่มาท่องเที่ยวเมืองนี้ถ่ายรูปทั้งวันครับผมมุมเนี้ยโอเคครับผม เพียงแค่วิวแค่ไม่กี่อย่างนะ แค่หมู่บ้านและแค่ภูเขาเนี่ย ผมถ่ายน่าจะเป็นร้อยนะเป็นร้อย คือหมู่บ้านที่ฮอลสตัตสวยมาก สวยมากแบบมากมาก ทุกคนต้องมาที่ viewpoint ตรงนี้นะฮะ โอ้ยตรงนี้หนาว โอเค คนเยอะมาก นี่คือจุดถ่ายรูปที่สำคัญมาก ๆ ที่สุดเลยนะของของฮอลสตัตฮิตมาก ๆ แล้วคือหมู่บ้าน แล้วคือวิหารของโบสถ์นี่คือเด่นมากนะ แบบถ่ายออกมาแล้วแบบวิหารอยู่ตรงข้างหลังเราอะ แล้วแบบ สวยมาก แบบดีใจมากที่ได้มาที่นี่ โอเค ผมพยายามใช้เวลาทุกวินาทีให้คุ้มค่าครับ นี่คือคลิปที่พามาถ่ายรูปที่ viewpoint ที่ฮอลสตัตนะครับผม ตอนนี้หนาวหนาวมากปากแข็งครับผม โอเค บ๊ายบาย แค่นี้แหละครับ